สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงปลาข่อใหญ่ใส่ปลาร้านัวๆใส่ผักแขยงหอมๆกินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในการเฮ็ดเมนูนี้นั่นก็สิมีปลาข่อใหญ่เกลือ ปลาร้าบด ผงชูรส คนอร์หมู บักขามเปียก พริกสด หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักแขยงเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาหั่นข่าเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของข่านั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหัวหนึ่ง ในส่วนของข่าที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้นั้นเฮาก็สิใส่เป็นข่าตาแดง หรือว่าสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าข่าลิงคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าเฮาหั่นข่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นผักชีเตรียมไว้สำหรับปริมาณของผักชีนั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่งเสร็จแล้วเฮาก็สิมาหั่นต้นหอมเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยผักแขยงสำหรับปริมาณของผักแขยงนั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่งแล้วต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกสด บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือจักหน่อยหนึ่งใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าเฮาตำวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปเริ่มเฮ็ดแกงกันต่อเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปสำหรับปริมาณของน้ำเปล่านั้นเฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งลิตรกับอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยคนอร์หมูสองก้อน ตามด้วยบักขามเปียก ข่า แล้วก็ตะไคร้ที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากที่เฮาใส่เครื่องเทศเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ท่าให้น้ำแกงของเฮาเดือด พอแต่ว่าน้ำแกงของเฮาเดือดได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาปลาข่อที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของปลาข่อนั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองโตหลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ปลาร้าบดลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิปิดฝาต้มทิ้งไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อนชาแล้วก็ตามด้วยต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักแขยงที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิซิมรสเบิ่งคันแม่นว่าเฮาได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้วเฮาก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดแกงปลาบ่ให้คาวนั้นก็คือเฮาต้องท่าให้น้ำมันร้อน หรือบ่จั่งซั้นก็ต้องท่าให้น้ำมันเดือดซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องจั่งค่อยใส่ปลาลงไปคันแม่นว่าเฮาใส่ปลาตอนที่ว่าน้ำมันบ่ทันได้เดือดนั่นมันก็จะเฮ็ดให้ปลาของเฮาคาวได้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้าสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ